ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ พริกป่นนะคะ พริกป่นใส่ตามชอบนะคะ ใส่ประมาณ สองช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เนื้อหมูสับนะคะ สองร้อย กรัมค่ะ หนังหมูนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ ชอบเผ็ดนะคะ เติมพริกอีกนิดนึงค่ะ ใส่น้ำมะนาวแท้ลงไปนะคะ มะนาวบีบสดๆเลยค่ะ หนึ่งลูกค่ะ ข้าวคั่วนะคะ หอมๆเลยค่ะ คั่วเองนะคะ คั่วเตาถ่านค่ะ ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ เคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ โอ้โห หอมมากๆค่ะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ตามด้วย ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ตามชอบค่ะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ ใส่นิดนึงนะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ ก่อนที่เราจะใส่หอมซอยนะคะ เราจะชิมก่อนนะคะ ว่าได้รสชาติหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมก่อนค่ะ ชิมก่อนนะคะ เพิ่มน้ำมะนาวนิดนึงนะคะ ใส่หอมซอยลงไปค่ะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอม ผักชีไทย ผักชีใบเลื่อยนะคะ สะระแหน่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ลาบหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นข้าวคั่วนะคะ พริกป่นหั่นมะนาวหอมนะคะ ต้นหอมนะคะ สมุนไพร มาค่ะ ทุกคนค่ะ ทานลาบหมูด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ